Yes ร้านสวนรถเบนซ์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่กับพี่ไรเกอร์นะคะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาแบรี่นะคะ เพื่อจะมาดูอาหาร Look at your hand เราใส่ถุงยางมือนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าห้างอังกฤษว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ลมแรงมาก วันนี้เราเอารถเข็นมาด้วยนะคะ น้องไม่มาแต่ว่าเราจะเอารถเข็นไปใส่ของนะคะ นี่ค่ะ เรากำลังขึ้นเนินนะคะ ส่วนมากคนก็จะไม่ใส่แมสกันจะไม่ใส่หน้ากากกันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าใครไม่ป่วยเขาไม่ใส่กันนะคะ แต่ว่าก็คนก็เงียบเงียบค่ะทุกคนเราจะไปร้าน เอ็ม แอนด์ เอส กันนะคะ เราจะไปตามหาสปาเกตตี้นะคะ ที่ชอบ ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะ Let's go ตามล่าหาสปาเกตตี้เพื่อที่จะตุนไว้จะได้กี่กล่องนะคะ ฝรั่งเขาชอบกินสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกเส้นนะคะที่เขาซื้อมาไว้สำหรับทำกิน อาจจะเป็นคล้ายๆ เหมือนบ้านเราจะเป็นข้าวเนาะแต่ข้าวเขาไม่ได้เขาไม่นิยมซื้อนะคะ ส่วนมากจะเป็นเส้น คนก็ไม่ใส่หน้ากากกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะไปห้างนี้นะคะ Mark and Spencer นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเขาบอกว่าห้างอื่นๆนี่ของหมดเกลี้ยงวันนี้นะคะเราก็จะพามาช้อปปิ้ง เอ็ม แอนด์ เอส นะคะ ห้างอังกฤษนะคะว่ามีอะไรบ้างเหลือบ้างหรือว่าขาดอะไรบ้างนะคะ เราจะไปดูเนื้อหมูนะคะ แล้วก็เนื้อไก่นะคะว่ามีไหมนะคะ อันนี้ห้างนี้จะเป็นเหมือน Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนของที่บ้านเรานะคะ อาหารจะค่อนข้างแพงแพงกว่าร้านอื่น พิมพ์ได้ดูของเพื่อนๆนะคะ ห้างอื่นๆเห็นบอกว่าของหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาเข้าไปดูว่าห้างนี้จะมีอะไรไหมนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยนะคะ No one here. ไฟพัดอ่ะ โอ้ my ของเกลี้ยงนะคะ นี่นะคะ ที่เหลือ เช็คพาสต้า right นี่พวกเนื้อนะคะ เนื้อก็เหลืออยู่ เนื้อเหลือนะคะ ร้านนี้สงสัยมันแพงไปหรือเปล่าเขาไม่ค่อยซื้อ ห้าเก้าเก้าคูณสี่สิบบาทนะคะ There's a pasta.
น่าจะพาสต้าก็ พวกแซลมอนก็เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเอาแซลมอนดีกว่า Daddy love this.
Um, I think I Dad loves this as well.
What's that?
He loves this. No, I'm not.
Ham, bacon. Check pasta. Come on, right? What pizza, right? What's that?
It's a hot dog. We haven't,
You want that? Let me.
we haven't got bigger hot dog.
Okay, put it in. พิซซ่านะคะ พวกเกี่ยวกับช่องผักนะคะ ว่างเยอะเลยค่ะ นี่พวก พวกหมู พวกเนื้อ เหลือแค่นี้ เนื้อแลม เบคอน ปกติพิมพ์จะไม่ทานเนื้อ เดี๋ยวจะซื้อไปฝากแฟนนะคะ อันไหนเนาะ Which one you want? This one, this one, and this one. I'm not sure. <laughs> นี่จะเป็นแถบ พวกไก่ทอดอะไรนะคะ เกลี้ยงเหมือนกัน ผลไม้นะคะ มะม่วงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมะม่วงแบบนี้ แตงโม ลูกเล็กๆ จะไม่มีมะม่วงเหมือนบ้านเรานะคะ มะม่วงฟิลิปปินส์มั้งไงเนี่ย หกสิบห้าพีคูณสี่สิบนะคะ แอปเปิล น่าจะพาสต้ากู อ๋อ นี่ค่ะเนื้อยังเหลืออยู่นิดนึง อันนี้นะคะที่พิมพ์ชอบมาก ปอนด์ห้าสิบ สองกล่องพอ เอาไปลองก่อน เป็นพวกขนมปังนะคะ เหล้าเบียร์ยังมีเยอะ ขนมปัง Right, you want croissant?
Yes, um, but I like that.
นี่จะเป็นกุ้งสดนะคะ King prawn เอาสามแพ็คนะ อันนี้พวกสปาเกตตี้นะคะ ไหนล่ะที่เราตามหา Which one like ไม่ have not have ไม่มี Where the one daddy want?
Just
It's run out probably. King prawn. Let's try this one. สองปอนด์เจ็ดสิบห้านะคะ คูณสี่สิบ This one mushroom. ไม่มีเลยนะคะ ที่เราเคยกิน เดี๋ยวเราเอาลองเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่านี่นะคะ ไปลอง รู้จะอร่อยไหม ไข่นะคะ ไข่อีสเตอร์ บรรยากาศภาพรวมห้างนี้ก็ยังมีของกินอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าอาหารแพงกว่าร้านอื่นๆ เห็นเขาบอกร้านอื่นเกลี้ยง เนื้อหมูเนื้อไก่ไม่มีเลย ได้พิซซ่านะคะ พิซซ่า อันนี้ของเด็กๆชอบ Yeah, literally. <laughs> ที่นี่นิยมดอกไม้มากนะคะ พวกผลไม้นี่แหละเขา empty แต่ว่าอันอื่นก็ยังมีอยู่นะคะ เราเอาของใส่นี้นะคะ รถเข็น นี่นะคะ ราคาของที่ซื้อเมื่อกี้ เก้าสิบแปด ปอนด์
Mommy.
ครับ
Mom. Mom. Mom.
ประมาณ สี่พัน บาทนะคะ ค่ะทุกๆคนจากที่เราเข้าไปสำรวจแล้วนะคะ กับพี่ไรเกอร์นะคะ เข้าไปซื้อของห้างนี้ก็ยังมีขายค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าหมูกับไก่นี้จะหมดนะคะ เนื้อเนื้อวัวนี่ก็ยังพอมีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าห้างนี้ราคามันสูงกว่าห้างปกติทั่วไปนะคะทำให้ยังมีอยู่นะคะ ตอนนี้ระฆังดังนะคะ